เผยภาพตัวเครื่องต้นแบบ iPhone 13 พร้อมสีใหม่ Rose Gold เตรียมเปิดตัวกันยายนนี้ เรียกว่ามีข้อมูลเผยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ iPhone 13 Series ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีสเปคและดีไซน์เผยออกมาบ้างแล้วครับ ล่าสุดก็ได้มีภาพตัวเครื่องสีใหม่ ถูกเปิดเผยออกมาก่อนงานเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยภาพ iPhone 13 ที่คาดว่าจะเป็น iPhone 13 Pro หรือ iPhone 13 Pro Max ได้ถูกเผยออกมาจากแหล่งข่าวรายหนึ่งที่ประเทศจีน ซึ่งตามรายงานระบุว่าเป็นเครื่องต้นแบบ prototype โดยมีดีไซน์ตัวเครื่องที่คล้ายกับ iPhone สิบสอง Series โดยการจัดวางกล้องขนาดใหญ่ ให้กรอบโมดูลสี่เหลี่ยมชิดมุมซ้ายบน ไปจนถึงตัวเครื่องที่มีผิวสัมผัสแบบด้าน แต่จุดที่น่าสนใจก็คือ เครื่องต้นแบบ iPhone 13 ที่เผยออกมา มีตัวเครื่องสีใหม่อย่างสีชมพูทอง Rose Gold ซึ่งเป็นสีที่ห่างหายไปนานแล้วครับ ส่วนสเปคมีรายงานว่า iPhone 13 Series จะใช้หน้าจอแสดงผล แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี จากทาง Samsung ที่มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ช่วยให้การแสดงผลได้อย่างลื่นไหลมากขึ้นครับ เมื่อเทียบกับหน้าจอ หกสิบ เฮิรตซ์ที่ iPhone ใช้อยู่ ทั้งตัวหน้าจอยังสามารถปรับแสดงผลอัตโนมัติได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เพื่อช่วยประหยัดพลังงาน และมีดีไซน์รอยบากด้านหน้าตัวเครื่องที่เล็กลงกว่าเดิมครับ หลังจากนี้ iPhone 13 Series จะใช้ชิปเซ็ตตัวใหม่อย่าง Apple เอ สิบห้า Bionic ที่ช่วยให้ประมวลผลได้อย่างรวดเร็ว รองรับการเชื่อมต่อบนเครือข่าย Wi-Fi หก พร้อมให้กล้อง Ultra Wide โครงสร้างแบบ หก ชิ้นเลนส์ที่รองรับระบบโฟกัสแบบอัตโนมัติ คาดว่า iPhone 13 Series จะเปิดตัวช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ครับ แต่ข้อมูลที่เผยมาทั้งหมดนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ